สวัสดีครับผม มีข่าวดีมาบอกครับ ใครที่อยู่ใกล้เคียง มอรังสิตฮะ ใครที่รู้แล้วก็ขอให้บอกต่อ ใครที่ยังไม่รู้กลับมาแล้วกลับมาใหม่ สนามฟุตบอลหญ้าเทียมใกล้มอรังสิต กำลังจะเปิดให้บริการ ใครที่เคยใช้บริการสนามแห่งนี้ เตรียมรองเท้ารอได้เลย เพราะว่าเจ้าของสนามที่มาเทคโอเวอร์จะเนรมิตสนามเก่าให้เป็นสนามใหม่ โดยเจ้าของสนาม 3 หนุ่มไฟแรง บริษัทธรรมมงคลสปอร์ตเดเวล็อปแอนด์เซอร์วิสนะครับ จะเข้ามาทำการรื้อหญ้าและก็เปลี่ยนหญ้าใหม่ ให้สนามแห่งนี้กลายเป็นที่ชื่นชอบของนักกีฬาฟุตบอลอีกหนึ่งที่ หลังจากที่เมื่อก่อนนี้มีคนมาใช้บริการมากหน้าหลายตา พอเวลาผ่านไปทำให้คนห่างหายจากสนามแห่งนี้ไปนาน เราจะกลับมาเนรมิตให้กับสนามแห่งนี้กลายเป็นสนามใหม่ และมีคนมาใช้บริการหนาแน่นอีกหนึ่งรอบ เราไปชมการติดตั้งหญ้าเทียมกันเลยฮะ และต้องชื่นชมนะครับเจ้าของสนามใหม่นะฮะที่เทคโอเวอร์มาบอกว่าไหนๆจะเปลี่ยนหญ้าเทียมทั้งทีแล้ว ขอเป็นหญ้าเทียมตัวท็อปสุดเลยนะคุณภาพไม่ต้องพูดถึงฮะเป็นหญ้าเทียมที่ทอหนา3/8มีความสีสันสวยงามนะครับแล้วก็มีความนุ่มแน่นอนฮะใครที่เคยใช้บริการสนามฟุตบอลหญ้าเทียมแข็งๆลองมาใช้บริการสนามฟุตบอลหญ้าเทียมแห่งนี้ฮะหญ้าเทียมรับรองได้เลยว่านุ่มเท้าแน่นอนฮะ พอหญ้าเทียมเดินทางมาถึงนะครับทีมงานของบริษัทธรรมมงคลสปอร์ตเดเวล็อปแอนด์เซอร์วิสนะฮะก็เร่งทำการติดตั้งเลยนะครับหลังจากที่ปูหญ้าเทียมเสร็จแล้วนะครับก็เริ่มจัดรอยต่อหญ้านะฮะแล้วก็ปูจอยเทปเข้าไป การปูจอยเทปนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆหลายๆครั้งผมจะเน้นที่สุดก็คือการต่อหญ้าแล้วก็การวางจอยเทปแล้วก็การลงกาวเนี่ยฮะเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าถ้าเราลงไม่ดีนะครับหญ้าก็จะเปิดง่ายหลุดง่ายนะฮะทำให้เราเสียเวลาในการที่จะมาซ่อมนะครับ นี่ฮะทั้ง3สนามครับตอนนี้ปูหญ้าเทียมเสร็จแล้วดูมุมสูงครับมา บอกได้เลยว่าคนที่อยู่บริเวณพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยจะได้ใช้บริการสนามที่มีคุณภาพแน่นอนฮะและดูสีสันครับสวยงามเลยทีเดียว นี่ฮะสนามที่1สนามที่2และสนามที่3นะครับตอนนี้ปูหญ้าเทียมเสร็จแล้วเหลือขั้นตอนในการติดตั้งหญ้าเทียมแล้วก็ติดตั้งเส้นขาว ดูฮะเจ้าของสนามครับยังหนุ่มอยู่เลยนะฮะแต่ว่ามีจิตใจที่รักในแหลกกีฬาฟุตบอลนะครับแล้วก็ใส่ใจรายละเอียดครับมาดูงานแทบทุกวันนะฮะ และนี่ครับขั้นตอนการลงกาวนะครับ ถือว่าสำคัญมากๆ และกาวที่ใช้เป็นกาวอย่างดีนะฮะ เป็นกาวชนิดที่ติดกับ backing และก็จอยเทปได้ดีมากๆ และก็ไฮไลท์นะครับที่จะทำให้ทุกคนติดใจสนามแห่งนี้นะครับ ก็คือเม็ดยางนะฮะ เม็ดยางที่เราใช้นะครับ เป็นเม็ดยาง EPDM แท้นะครับ เป็นเม็ดยางที่เหมาะที่สุดในการที่จะใช้กับสนามฟุตบอลหญ้าเทียม ข้อดีของเขานะครับทำให้ความนุ่มนะครับ ไม่เจ็บข้อเท้านะครับ คนที่มาใช้บริการนะครับ ระดับ VIP นี่ไม่มีบ่นเลยนะฮะ แล้วก็จุดหลักๆ เด่นๆ ที่ทำให้ทุกคนชื่นชอบเป็นอย่าง EPDM ก็คือ คนที่มาใช้บริการสนามจะบอกว่าไม่ค่อยดำนะฮะ แต่อยากจะบอกว่าไม่ดำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นการหลอกลวงผู้ใช้บริการนะฮะ ดูครับมุมสูงครับสวยงามเลยทีเดียว ก็ติดตั้งเส้นขาวเสร็จเรียบร้อยนะครับบอกได้เลยว่าคนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะฮะ จะต้องชื่นอกชื่นใจนะครับ ชอบกับสนามแห่งใหม่แห่งนี้แน่นอน ใครที่อยู่ใกล้นะครับ เรียนเชิญครับ มาใช้บริการสนามแห่งนี้ครับ ใกล้มอรังสิตครับ อยู่ในเมืองเอกรังสิตนะฮะ มาใช้บริการกันได้เลย และมีข่าวดีส่งท้ายฮะ เจ้าของสนามนะครับ เป็นคนที่ใจดีมากๆนะฮะ ใครที่จะมาใช้บริการเนี่ยนะครับ รับรองได้เลยว่าจะได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีนะฮะ แล้วก็มีกิจกรรมอะไรก็มาใช้บริการที่สนามแห่งนี้ได้เลยนะครับ